เรื่องเล่นๆกำลังจะเป็นตำนาน ศึกฟาดแข้งตำนานโกหนู เริ่มแล้ว
nanyang โกหนูไทยแลนด์เลเจนด์คัพครั้งแรกของประเทศที่บอลโกหนูจะไม่ใช่เรื่องเล่นๆอีกต่อไป ใส่nanyang แล้วมาดวลกัน
ก็มาแข่งก็ไม่ต้องกินข้าวมาเยอะมากนะครับ เดี๋ยวจัดไข่ให้กินครับ
สมัครเลย nanyang โกหนู .com nanyang โกหนูไทยแลนด์เลเจนด์คัพ ครั้งแรกของประเทศที่บอลโกหนูจะไม่ใช่เรื่องเล่นๆอีกต่อไป ใส่nanyang แล้วมาดวลกัน
ออมมือให้หน่อยนะครับ ผมไม่ไม่ค่อยเก่งอะครับ
สมัครเลย nanyang โกหนู .com
ตายตายตาย งานนี้ลุงตุ๊กปิยพงศ์อดีตศูนย์หน้าในตำนานก็มากระชากไว้ฟื้นความหลังซันโวประตูกับน้องๆหนูๆด้วยละจ้ะ
ไม่เก่งจริงอ่ะอย่ามาแข่งให้เหนื่อยนะ ขอร้อง
แพ้เป็นไง อยากรู้จัง
ปากผมไม่เท่าไหร่หรอก แต่เท้านี่ดิ
ไม่ต้องทำอะไรมาก ทำใจอย่างเดียวถ้าเจอทีมผม
เก่งกว่านี้มีอีกปะ
คนชอบโม้มันเยอะแล้วพี่ ผมไม่พูดดีกว่า ตอบไปเลยเยอะนะ โกหนูไม่ใช่โกหมู
แต่ถ้าอยากโดนอ่ะ เจอกัน
เดี๋ยวเจอกัน
เจอกัน
Let's do it again. Uh, let's do it again. I said let's do it again. Big Bang, let's do it again. Let's do it again. 몸을 맡겨요. 분위기를 바꿔요. 좌우로 흔들어. 너의 엉덩이를 흔들어. 우리는 crazy dog. Everybody in the place go roll. Everybody in the place.
อันนี้โอ้โหพื้นทะลุพื้นทะลุ พื้นทะลุข้างโพ ข้างโพโพไม่เท่าไหร่จะเอ๋ข้างนี้ จะเอ๋ข้างนี้เออ โอ้โห คุ้มจริงๆดูครับ ได้ที่หนึ่งจากทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดทีม
Everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa, 'cause this is Africa. Tamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa, this time for Africa.
I notice your eyes are always glued to me, keeping them here, and it makes no sense at all. They taped over your mouth, scribbled out the truth with their lies, you little spies. They taped over your mouth, scribbled out the truth with their
อยากให้นันจางของเราจัดโกหนูทุกปีทุกปีเลยไหมครับ
อ๋ออยากครับเพราะว่ากิจกรรมนี้มัน สร้างความสามัคคีได้ครับแล้วก็ทำให้แบบโกหนูที่เราเล่นๆกันเล่นๆนะครับมันกลายเป็นตำนานได้ครับ
มีฟุตบอลนันยางโกหนู ไทยแลนด์ เลเจนด์คัพครับที่โรงเรียนสตรีวิทยาสองนะครับเริ่มเวลา สิบห้า
เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นประธานในการเปิดการแข่งขันนันยางโกหนูไทยแลนด์เลเจนด์คัพ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ให้เด็กนักเรียนมาแข่งขันกันด้วยมีเชียร์ลีดเดอร์ด้วยนะครับเมื่อวานนี้ในรุ่น สิบห้า ปีโรงเรียนป่าพยอมวิทยาคมจากจังหวัดพัทลุงคว้าแชมป์ไปครองนะครับส่วนรุ่น สิบแปด ปีแชมป์เป็นของโรงเรียนตูมใหญ่วิทยาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
โรงเรียนตูมใหญ่วิทยาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะคะก็สามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลโกหนูไทยแลนด์เลเจนด์หลังจากเฉือนชนะทีมโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยคู่ปรับเก่าด้วยการดวลจุดโทษ
เรามาดูฟุตบอลเขาเรียกว่าโต๊ะเล็กหรือโกหนูกันบ้างนะครับรอบชิงชนะเลิศรุ่น สิบแปด ปีสองทีมจากแดนอีสานแย่งแชมป์กันเองแข่งในเวลา แปด นาทีไม่มีสกอร์ศูนย์ต่อศูนย์ เลยใช้ช่วงกติกาสองหลังหากว่าได้ลูกเตะมุมครบสองครั้งยังไม่มีประตูก็ต้องตัดสินด้วยการดวลจุดโทษสาธิตเลิศล้ำเป็นฮีโร่ยิงจุดโทษให้ตูมใหญ่วิทยาชนะ หนึ่งต่อศูนย์ คว้าแชมป์ได้ครองถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีส่วนในรุ่น สิบห้า ปีโรงเรียนป่าพยอมวิทยาคมแชมป์ภาคใต้จากจังหวัดพัทลุงพบกับโรงเรียนบรรหารแจ่มใสจากจังหวัดสุพรรณบุรี นัดชิงชนะเลิศนั้นนักเตะแดนสตอใช้เทคนิคเตะลูกโด่งชนะบรรหารแจ่มใส สองต่อศูนย์ ได้ประตูจากพิสิทธิ์ตันติเสรีและธนเทพทองหนูเอียด
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของน้องๆกันดีกว่าว่า มีความรู้สึกยังไงที่เขาได้แชมป์ในวันนี้นะจ๊ะ
ก็รู้สึกประทับใจครับ ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตได้ชนะเลิศระดับประเทศครับ ไม่คิดว่าโรงเรียนระดับตำบลอย่างเราจะมาคว้าแชมป์ระดับประเทศครับ
Well, I refuse, I refuse, I refuse. Whoa, I never meant to break, but I got it where I want it now. Whoa, it was never my intention to brag, to steal it all away from you now.